นอนนั่งอ่ะนะ นะแล้วมี ถุงดำ นะ เขาบอกว่าไงเพื่อไม่เห็นหน้า ก็แค่ไม่เห็นหน้าก็ทำอย่างนี้ก็ได้ แต่เขาทำไงยัน ใช่ไหมถีบกด บีบคอรัด ไม่พอกี่ถุง ไหนถุงที่เหลือ
คือคือคุณสิระมองว่า
น้องเป็นไงบ้าง
ไหนถุงได้หกถุง
น้องเป็นไงบ้าง
น้องเป็นไงบ้าง
เอ็มหกถุงอยู่ไหน
อันนี้โดนโดนถุงแรกนี่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไง
ไม่รู้สึกอะไรครับ
อ่ะแล้วบีบนี้รู้สึกไง
หายใจไม่ออกครับ
เจตนาไหม
มองเห็นข้างนอกไหมคะ
มองเห็นเล็งเห็นผลว่าต้องทำให้ตายไหมขาดได้จากหายใจหายไม่ตายไหม
เห็นหน้าไหมเห็นหน้า
เห็นหน้าไหมไม่เห็นนะ
พี่ไหมเห็นหน้าพี่ไหม
ไม่เห็นครับ
แสดงว่า
เอาถุงถุงดำมาหกถุง
คุณสิระมองว่าถ้า คุณโจ้เนี่ยนายโจ้เนี่ยเจตนาจะจะเพียงแค่ถามเค้นเนี่ยมันมันแค่คุมแค่นี้ก็พอไม่ต้องรัดไม่ต้องอะไร
คือคือแค่แค่คุม ถามว่าทำไมต้อง ทำเจตนาอะไรต้องไม่เห็นหน้า ในเมื่อตัวเองเป็นเจ้าที่ของรัฐ นะ
เอาออกก่อนไหมเนาะ
นิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน
รู้สึกยังไงบ้างคะพอพอโดนคุมเข้าไปรู้สึก
เมื่อกี้เป็นยังไง
มองไม่เห็นครับมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแน่ๆ
ใช่ครับ
แล้วก็การการที่เอาถุงไปครอบไว้หลวมๆอ่ะ
ใช่ครับ
มันมันทำให้เราหายใจลำบากไหม
เล็กน้อยครับ
แต่แต่แต่พอรัดเข้าไปแล้วกดหลังเป็นยังไง
ทรมานครับ
แม้แม้กระทั่งไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีนะนะ
ก็รู้สึกทรมานแล้วครับ
ถามว่า
ถุงเดียวก็มองไม่เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เมื่อกี้คือพี่นะไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เห็นครับได้ยินแค่เสียงครับ
คืออ่ะ อันนี้นะ
อ่ะโดนโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วนะ
ครับผม
ยินยอมนะ
น้อง
น้องยินยอมเนาะ
ยินยอมเนาะยินยอมนะ
ยินยอมครับยินยอมครับ
ท่านคะมีรถพยาบาลไหมคะเนี่ย
กลัวไหมอ่ะสมมติว่า ตอนนี้มีตำรวจเต็มห้องเนี่ยนะเป็นตำรวจนะ กลัวไหม
กลัวครับ
เราจะพูดอะไรถามตอบต้องตอบตรงไหม
ตอบครับ
ใช่ไหม
ตอบแน่นอนครับ
ตอบแน่นอนนะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงเดียวเพียงพอไหม
เพียงพอครับ
อ่า
ยังไม่พอค่ะเราอาจจะต้อง
ไม่พอแล้วบีบบีบนี่แค่นี้ยอมไหม
กลัวแล้วครับ
อ่ากลัวอะไรใช่ไหม
ครับผม
อ่ากลัวอะไร
กลัวโดนทำร้ายครับ
อ่า
อ่ะต่อ
พี่เตรียมมากี่ถุงจ๊ะ
น้องถ้าไม่ไหว
หกถุง
ได้ครับ
ถ้าไม่ไหวบอกนะ
ซ่อนหมดหกถุงเลยไหมหมดเลยเหรอ
ท่านสวช่วยหน่อย
อ่ามีใครช่วยพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นอะไร
สวโดนคดีด้วย
อันนี้อันนี้ถุงที่สองนะคะ
ถุงที่สอง
เป็นการทดสอบนะคะคุณผู้ชมโดยน้องที่ทำงาน
เป็นผู้ช่วยสส
ผู้ช่วยสสยินยอมนะคะ
อ่าเป็นไงหายใจ
ชั้นที่สองแล้วเป็นไงบ้างคะ
เริ่มหายใจไม่ออกแล้วครับลำบากครับ
นี่ยังยังยังไม่โดน บีบคอยังไม่โดนกดนะ นะถุงที่สาม เฮ้ยจะตายกับเรา
เร็วๆเลยพี่เร็วๆเอาเร็วๆเลย
ช่วยช่วย
ที่สามชั้นที่สาม
อันนี้
คุมทีเดียวไปเลยพี่
ฐานอันนี้โดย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 ไม่ได้รัดหรือติดปิดปากถุงก็ยังหายใจเป็นยังไงคะ
หายใจไม่ค่อยออกแล้วครับ
อ่าโอเคนะพอไหมพี่พอไหม
ชั้นที่สามนะชั้นที่สาม
อ่ะถุงที่สามพอละ
ยอมยัง
โอ้
ยอมยัง
ยอมแล้วครับ
อ่าพอแล้วพี่
โอเค
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพี่พอแล้ว
อ่าไม่ไม่ยอมยอมแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
พอแล้วพี่พอแล้ว
อันนี้คือแค่เนี้ย ตามฎีกา
เอาออกเอาออกก็ได้เอาออก
เอาออกก่อนดีกว่าพี่
หกถุง นะตามฎีกาใช่ไหมท่านท่านท่านสวฎีกาว่าเล็งเห็นผล
มีแค่ สองนาที
ครับ
ทำแล้วก็จะตาย
นะต้องการให้เขาตาย เล็งเห็นผลแล้ว และทำอย่างนี้แล้วมาทวงบุญคุณกับคนสวรรค์ คนทั้งสวรรค์อย่างผม รับไม่ได้
อืมมาแล้วค่ะ
นะ